สวัสดีครับผมกิต Three Man Down ครับ
คือในทุกๆวันของ Three Man Down เนี่ยครับนอกจากพวกเราเนี่ยจะเล่นดนตรีแล้วนะฮะพวกเราก็ทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างผมก็ stream เกมบ้าง
ไปไปเข้าเข้าเข้า
ครับแล้วก็มีรับงานแสดงเป็นนักแสดงด้วยครับ ทุกบทบาทที่เข้ามาในชีวิตผมนะครับมันคือความท้าทายฮะและถ้าเกิดว่าเราสามารถข้ามผ่านมันไปได้เนี่ยเราจะไปได้ไกลกว่าเดิมครับ
สวัสดีครับผมเต Three Man Down ครับ นอกจากตีกลองแล้ว ผมยังคอยช่วยเรื่องต่างๆ ในวงด้วยครับ คอยนัดประชุมหรือวางแผนภายในวงนะครับไม่ให้พวกเราซีเรียสหรือว่าเล่นจนเกินไปครับ คนเราคนหนึ่งเนี่ยมันทำได้หลายอย่างครับ ผมเลยมองว่าคนเราจะต้องยืดหยุ่นได้ เหมือนพวกเราที่มีความเป็นเพื่อน และมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวครับ
อุ้ยมันจะเกินปุยมุย
สวัสดีครับผมเสงมือคีย์บอร์ดครับผม แล้วก็เป็นผู้ดูแลในส่วน Merchandise ของวง Three Man Down ครับ การทำงานของสองหน้าที่นี้จะมีความคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งคือเราต้องชัดเจนกับตัวตนนะครับ ภาพของ Merchandise ที่เราถ่ายทอดออกมา เราต้องพยายามใส่ความเป็นตัวตนของ Three Man Down ลงไปให้มากที่สุดครับ
สไตล์การทำงานของผมนะครับต้องรู้สึกสนุกไปกับมันครับ ผมเชื่อว่างานที่เราทำแล้วสนุกเนี่ยมันคืองานที่เรามี passion กับมันครับเพราะงั้นก่อนที่ทุกเพลงของเราจะปล่อยเนี่ยเราจึงตั้งใจสร้างสรรค์และใส่พลังอย่างเต็มที่และสนุกไปกับมันครับ
ผมว่าการแต่งเพลงเนี่ยมันก็เหมือนกับการเล่าเรื่องราวในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆเราก็ไม่มีอะไรมาเล่าถูกไหมครับเพราะงั้นผมก็เลยไม่กลัวครับกับการที่จะต้องออกไปลองทำอะไรใหม่ๆ
ถ้ามันสามารถทำให้ผมกลับมาทำเพลงกลับมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับวงได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มครับ
เวลาที่มันหนักมันก็หนักจริงๆนะครับแต่ว่าพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด
พวกเราก็เลยใช้ชีวิตให้มันสุดครับ ตอนลุยเราก็ลุยให้สุด ตอนพักเราก็พักให้สุดเช่นกันฮะ
ก็ที่เขาบอกว่าหนักเอาเบาสู้เนี่ยเราไม่ต้องสู้กับมันเสมอไปหรอกครับออกไปสนุกกับมันบ้างก็ได้ครับเอาให้เต็มที่ครับ
เราเต็มที่กับทุกบทบาทที่เราได้รับครับ แต่ในบางจังหวะที่เราได้หยุดพัก เราก็เต็มที่กับมันเช่นเดียวกันครับ
พักแล้วก็ต้องกลับมาลุยต่อ เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวฮะ พักได้แล้วก็ต้องมาทำงานต่อได้ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถมีช่วงเวลาเหล่านั้นได้นะครับ แค่ทุกคนพร้อมที่จะบัมไปให้สุดกับทุกจังหวะชีวิตเหมือนกับพวกเรา